สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ก็จะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำยารมดำเย็นนะครับ เจ้าตัวนี้ที่ทำในชุมชน YouTube นะปรากฏว่าเป็นปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนโค้ Mark 4 Series 70นะครับจับถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับปลดแมกกาซีน นะฮะ ทำการดึงสไลด์นะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีลูกปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกที่ 1 กระบอกที่2นะครับก็คือตัวนี้นะเป็นปืนของคุณแชมป์นะครับ ลูกโม่ไทยประดิษฐ์ ทะเบียนนำจดปี 2518 นะฮะก็เช่นกันนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัย ทำการคลายนะครับ เจ้าตัวนี้นะแกนล็อกโม่นะครับ เปิดโม่ ดูให้แน่ใจนะครับว่าไม่มีลูกปืนปลอดภัยนะครับ ทั้งสองกระบอกนะฮะ ก็คือว่าประเด็นนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยผมกะว่าจะทำการซ่อมแซมผิวปืนให้กับคุณแชมป์นะในบางจุดนะครับที่มันเป็นการขึ้นสนิมอยู่นะอย่างเช่นตัวโม่นะครับแบบนี้ ก็เลยจะเอารมดำเย็นนะครับที่มีอยู่เนี่ยแต่ปรากฏว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นครีมไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันแห้งนะเดิมเนี่ยมันจะเป็นน้ำสีฟ้าๆนะก็ใช้ปืนตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีรอยอยู่ เนื่องจากตัวคันค้างสไลด์เนี่ยมันไปขูดนะครับกับตัวโครงปืนด้านล่าง ก็ว่าจะลองแต้มดูนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าไอ้เจ้าน้ำยารมดำเย็นนะครับ ที่มีนะของผมเนี่ยมันก็ไปทำให้นะดูนะฮะ สีปืนนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ เกิดเป็นรอยด่างขึ้นมา นี่เอง นะถ้ามองนะครับดูดีเนี่ยมันก็จะมีรอยนะครับด่างๆขึ้นมา ซึ่งมันก็จะไม่เป็นเนื้อเดียวกับตัวเนื้อเดิมนะตรงนี้แหละเป็นจุดที่มีความผิดพลาดนะครับของการทำนะทำผิวนะครับตัวปืนแบบนี้ ก็เลยเอามาเตือนกันนะครับว่าน้ำยารมดำเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะใช้กับผิวนะที่เตรียมมาอย่างดีแล้วนะครับ จะต้องมีการขัดอย่างดี แต่วันนี้ผมเนี่ยทำการนะครับแต้มลงไปเลย แต้มลงไปกะว่ามันจะไปทำให้ไอ้เจ้าตัวเนื้อเหล็กที่มันเป็นสีขาวเนี่ยกลับเป็นสีดำขึ้นนะครับ แต่ให้ผลตรงกันข้ามนะครับ มันไปทำลายนะครับ ตัวสีของรมดำเดิมนะซึ่งก็เป็นจุดที่รู้สึกว่าโอ้โหไม่น่านะครับจะเกิดขึ้นกับปืนของตัวเอง เพราะว่าปืนกระบอกเนี่ยตั้งใจว่าจะเป็นปืนสะสม มันเป็นด่างเลยนะฮะเรียกว่าเจ็บนะ ไม่น่าเลย ไม่น่าไปซนนะครับ ไม่น่าไปเล่นเลยนะฮะถ้ามองนะครับ ก็จะมีเป็นรอยด่างๆอยู่นะนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเตือนกันนะฝากเตือนกันครับ โอเค นะคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ประมาณนี้นะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ